สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และแฟนๆ ของช่องทีเด็ด คิงส์คาห์นประจำวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 โปรแกรมที่ คิงส์คาห์นเอามาฝากในวันนี้มีทั้งบุนเดสลีกาเยอรมัน กันโชเซลาอิตาลี ลาลิกาสเปน ลีกเอิงฝรั่งเศส และก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ พ่วงมาด้วยบุนเดสลีกาทูเยอรมันอีก 2 คู่เรียกได้ว่าครบเครื่องไปเลยครับ ก่อนที่จะเข้าถึงบทวิเคราะห์เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆ ที่จะมีทีมงานมืออาชีพ วิเคราะห์อย่างเข้มข้นจนได้คู่ที่ดีที่สุด แล้วก็เอามาฝากให้กับสมาชิกในกลุ่มเป็นประจำทุกวันครับมีทั้งตัวเน้นและชุดโครงการแบบฟรีๆไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับกับปัจจุบันเนี่ยที่สมาชิกในกลุ่มเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ใกล้จะ 1,500 คนแล้ว ยืนยันถึงความสำเร็จ และความไว้ใจที่สมาชิกมีให้กับเราได้เป็นอย่างดีครับสนใจก็แอดมาได้เลยครับที่ Line @kk868 มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราจะปักหมุดทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับรับประกันเลยครับว่ากลุ่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนคู่แรกวันนี้ครับเราไปเริ่มกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันในคู่ระหว่างยูเนียนเบอร์ลินจะเปิดบ้านพบกับไฟบวกคู่นี้จะเตะในเวลา 2:30 ครับยูเนียนเบอร์ลินเจ้าถิ่นตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 7 ครับแข่งมา 9 นัดชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ไป 2 ส่วนทีมเยือนไฟบวกตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางแข่งมา 9 นัดเท่ากันชนะ 5 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 ผลงานของเจ้าถิ่นยูเนียนเบอร์ลินครับเพิ่งจะแพ้มา 2 เกมติดต่อกันนัดล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้บาเยิร์นมิวนิกมาครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมฟุตบอลลีกไปเยือนบาเยิร์นครับและแพ้บาเยิร์น3-0 ส่วน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนไฟบวกชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 ครับนัดล่าสุดเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับไฟบวกเนี่ยเปิดบ้านและเสมอกับไมซ์แบบไม่มีสกอร์ครับ0-0 Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเป็นฝ่ายของเจ้าถิ่นยูเนียนเบอร์ลินครับที่ทำได้ดีกว่าเจอกัน 5 ครั้งเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะไฟบวกได้ 3 ครั้งทั้งคู่เสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็แพ้ต่อไฟบวกไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมายูเนียนเบอร์ลินครับเปิดบ้านเอาชนะไฟบวกไปได้2-1 ความพร้อมของเจ้าถิ่นยูเนียนเบอร์ลินในวันนี้ครับ มีนักเตะที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้วเนี่ย3รายไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรกับทีมครับเพราะว่าบาดเจ็บเดิมเนี่ยมานานอยู่แล้ววันนี้ก็คงจะปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยเท่านั้นครับก็คือทอมโรเทอร์วิงแบ็กด้านซ้ายกับยอเบ้ฟอร์เทเซนปีกซ้ายกลับมาลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งครับส่วนหน้าเป้าตัวจบสกอร์ของยูเนียนเบอร์ลินในวันนี้จะเป็นจอร์แดนซีบัชชูที่จะลงสนามเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันส่วนไฟบวกทีมเยือนครับภาพโดยรวมเนี่ยฟอร์มยังดีอยู่หลังจากที่ลูกทีมของยูเลียนชูสเตอร์หลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับจากใน 4 เกมล่าสุดวันนี้เนี่ยไฟบวกมาเยือนด้วยสภาพทีมที่ไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยครับก็คาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางเอเรนเดงซี่เป็นเพลย์เมเกอร์ในแดนกลางและจะใช้จูเนียร์อาดามูครับเป็นหน้าเป้าตัวจบสกอร์เงื่อนไขในคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าถิ่นยูเนียนเบอร์ลินเป็นฝ่ายต่อที่ 0-0.5 เจ้าถิ่นยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยถ้าไม่นับในเกมล่าสุดที่ไปเยือนและแพ้บาเยิร์นเนี่ยฟอร์มพวกเขาเนี่ยถือว่าดีมาตลอดนะครับแล้วแถมสถิติการเจอกับไฟบวกทำได้ดีด้วยครับข่มไฟบวกด้วยซ้ำไปส่วนไฟบวกทีมเยือนฟอร์มก็ไม่ได้แย่ครับถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ผมวิเคราะห์ว่าคู่นี้น่าจะจบด้วยผลเสมอกันไปครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนไฟบวกครับฟันธงทั้งคู่จะเสมอกัน2-2 และสกอร์สูงคู่ที่2ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีในคู่ระหว่างเลเช่จะเปิดบ้านพบกับเอมโปลี คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:45 น.ของในค่ำคืนนี้ครับเลเช่เจ้าถิ่นอันดับในตารางตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 20 ครับเป็นบ๊วยของกันโชเซเรียในขณะนี้ครับแข่งมา 11 นัดชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 7 ส่วนทีมเยือนเอมโปลีตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางแข่งมา 11 นัดเท่ากันชนะ 3 เสมอ 5 และแพ้ไป 3 5 นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเลเช่ไม่ดีเลยครับมีเกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและแพ้ไปถึง 4 นัดล่าสุดของเลเช่เนี่ยออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับและไปแพ้ต่อโบโลญญา1-0 เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนเอมโปลีเนี่ยพอกันเลยครับมีเกมชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเหมือนกันเลยแพ้ไปถึง 3 แล้วก็เสมอไป 1 นัดล่าสุดของเอมโปลีก็เปิดบ้านเอาชนะต่อโคโมมาได้1-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา Head to Head การเจอกันของทั้งคู่เนี่ยใน 5 ครั้งล่าสุดเลเช่เอาชนะเอมโปลีได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับเสมอกัน 2 ครั้งแล้วก็แพ้ต่อเอมโปลีไป 2 ครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับฤดูกาลที่ผ่านมาวันนั้นเลเช่เปิดบ้านแล้วก็เอาชนะเอมโปลีไปได้1-0 ความพร้อมของเลเช่เจ้าถิ่นครับผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยยังเป็นชื่อเดิมๆครับแล้วก็วันนี้ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะต้องเช็คความฟิตของกองกลางชาวฝรั่งเศสอย่างบาร์ทาซาปิอาเรว่าจะพร้อมลงสนามสำหรับวันนี้หรือไม่แต่คาดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก็คาดว่าวันนี้เลเช่เนี่ยจะมาสู้ด้วยระบบ 4-3-3 โดยในแดนกลางจะวางยิลเบอร์ ลามาดานี3ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นแพทริกดอกูนิโคล่าเคิร์สโตวิชแล้วก็ลาเม็กซ์บันดาส่วนเอมโปลีทีมเยือนครับวันนี้มีข่าวดีครับพอจะได้ตัวซาบาโกลกริซิเซ่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ในวันนี้ขณะที่ผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็ยังเป็นชื่อเดิมๆครับการจัดทัพในวันนี้ของเอมโปลีเนี่ยคาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ 3-5-1-1 โดยจะวางเลียมแฮนเดอร์สันกับฟาอุสติโนอันโจรินคอยทำเกมร่วมกันครับส่วนคู่หัวหอกในแดนหน้าก็จะเป็นโอลาโซบัคเคนแล้วก็โลเรนโซโคลัมโบคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเลเช่เป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 วิเคราะห์แบบนี้ครับทั้งเลเช่และเอมโปลีเนี่ยฟอร์มย่ำแย่พอกันเลยครับแต่ทีมเยือนเอมโปลีเนี่ยดูจะดีกว่านิดนึงครับแถมสถิติการเจอกันก็ดีกว่าแล้วเงื่อนไขที่เปิดออกมาเนี่ยให้เจ้าถิ่นเลเช่เป็นฝ่ายต่อด้วยเชียร์ไปที่ทีมเยือนเอมโปลีดีกว่าครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยแนวรุกของเอมโปลียังพอจะไว้ใจได้กว่าของเลเช่คู่นี้ครับผมก็วิเคราะห์ว่าจะจบด้วยผลเสมอกันไปอีก1คู่ฟันธงครับเลเช่จะเสมอกับเอมโปลี1-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่3ครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนในคู่ระหว่างลาโยบาเยกาโนครับจะเปิดบ้านพบกับลาสพามัสคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3:00 ตรงของในค่ำคืนนี้ราโยบาเยกาโนครับเจ้าถิ่นตอนนี้อยู่ในอันดับที่9ของตารางลาลิก้าสเปนแข่งมา11นัดชนะ4เสมอ4และแพ้ไป3ส่วนทีมเยือนลาสพามัสตอนนี้อยู่ในอันดับที่18ครับลงแข่งมา12นัดชนะ2เสมอ3และแพ้ไป7ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นลาโยบาเยกาโนถือว่าดีเลยครับมีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะไปถึง3และเสมอไป1นัดล่าสุดของลาโยบาเยกาโนก็เป็นเกมฟุตบอลสเปนิชครับเมื่อวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมาครับราโยบาเยกาโนออกไปเยือน CD บียามูเลลทีมจากลีกรองครับไปถล่มเขาถึง5-0ส่วนผลงาน5นัดล่าสุดของทีมเยือนลาสพามัสชนะ3แล้วก็แพ้ไป2ครับนัดล่าสุดของลาสพามัสเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ลาสพามัสออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดและไปแพ้แอตเลติโกมาดริดครับ2-0 Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เป็นฝ่ายของเจ้าถิ่นลาโยบาเยกาโนครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเจอกัน 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยลาโยบาเยกาโนเอาชนะลาสพามัสได้ 2 ครั้งทั้งคู่เสมอกัน 2 ครั้งครับแล้วก็ลาโยเนี่ยแพ้ลาสพามัสไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือในนัดล่าสุดนี่แหละครับที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาลาโยบาเยกาโนเปิดบ้านครับและแพ้ต่อลาสพามัสคาบ้านไปครับ0-2 ความพร้อมของเจ้าถิ่นลาโยบาเยกาโนครับลูกทีมของอินยิโกเปเรสเนี่ยไม่มีโปรแกรมลงเตะในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้พักนานมาเลยครับเนื่องจากถูกเลื่อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศแดนกลางของลาโยบาเยกาโนวันนี้ก็จะใช้อาริดาเน่เอนันเดสยืนคู่กับเกราดกุมบาอูคู่หัวหอกของลาโยวันนี้ก็จะเป็นอีซี่ปาลาซอนครับยืนคู่กับเซคิโอกาเมโยส่วนลาสพามาทีมเยือนครับวันนี้จะต้องเสียเยสเปอร์ซิลเลเซนผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับที่มีอาการบาดเจ็บจากในนัดล่าสุดวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของดินโกฮอคาชจะลงทำหน้าที่แทนส่วนนักเตะในรายอื่นๆเนี่ยก็คาดว่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดียวกับในนัดล่าสุดครับลงสนามด้วยกันทั้งหมดหน้า3ตัวก็จะเป็นซานโดรลามิเลสฟาบิโอซิลวาแล้วก็อาเบโตโมเรโรเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดมาให้เจ้าถิ่นราโยบาเยกาโนเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5-1 ผลงานทั้งคู่เนี่ยถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าราโยบาเยกาโนเนี่ยมีผลงานการเล่นในบ้านที่ยอดเยี่ยมครับชนะมา4เกมติดต่อกันในบ้านจึงมองว่าตรงนี้เนี่ยวันนี้น่าจะมีโอกาสชนะลาสพามัสทีมเยือนได้สถิติการเจอกันก็ดีกว่าด้วยเกมเยือนของลาสพามัสเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยครับคู่นี้เลยแนะนำให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นราโยบาเยกาโนครับฟันธงครับราโยบาเยกาโนจะเอาชนะลาสพามัสไปได้2-0 และสกอร์ต่ำคู่ที่4ครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยจะเปิดบ้านพบกับโอแซคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 02:45 นาทีเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยครับผลงานยอดเยี่ยมครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่2เป็นรองจ่าฝูงของลีกเอิงอยู่แข่งมา10นัดชนะ6เสมอ2และแพ้ไป2ส่วนทีมเยือนโอแซตอนนี้อยู่ในอันดับที่10แข่งมา10นัดเท่ากันครับชนะ4เสมอ1และแพ้ไป5ผลงานนัดล่าสุดของมาร์เซยเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาร์เซยออกไปเยือนนองแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับไปเอาชนะนองได้ถึงในถิ่นเลยครับ2-1ส่วนนัดล่าสุดของโอแซเนี่ยเป็นฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับโอแซก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับเปิดบ้านแล้วชนะต่อแรนไปได้เลยครับ4-0ผลงานการเจอกันใน5ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยครับเจอกัน5ครั้งล่าสุดมาร์เซยเอาชนะโอแซได้ถึง4ครั้งแล้วก็ทั้งคู่เสมอกันไป1ครั้งเท่ากับว่า5ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยโอแซไม่สามารถเอาชนะมาร์เซยได้เลยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับวันนั้นมาร์เซยเปิดบ้านแล้วก็เอาชนะโอแซไปได้2-1ความพร้อมของเจ้าถิ่นมาร์เซยในวันนี้ครับจะได้ตัวอามีนอาริสกองกลางพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ในวันนี้แต่ก็จะต้องเสีย เดเร็กคอร์เนลิอุสกองหลังครับที่บาดเจ็บจากในเกมล่าสุดที่เจอกับนอง แนวรุกของมาร์เซยวันนี้ครับก็จะเป็นเมสันกรีนวูดที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็อาริสตามมาด้วยหลุยเอลิเก้หน้าเป้าจบสกอร์ก็จะเป็นในอัลโมเปที่ฤดูกาลนี้ลงไปแล้ว 6 นัดทำไป 2 ประตู โอแซทีมเยือนวันนี้ครับจะไม่มี2เซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างชูเบลและซีนารีดิโนมองเต้ที่ติดโทษแบนทั้งคู่ครับส่วนผู้เล่นตัวหลักๆในตำแหน่งอื่นเนี่ยอยู่กันครบครับหน้า 3 ตัวของโอแซในวันนี้ก็จะเป็นแกดองแปแกลงเทโลนิอุสแบร์แล้วก็อาเมดตราโอเล่ที่ฤดูกาลนี้ลงไปแล้ว 8 นัดทำไป 4 ประตู เงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 1-1.5 วิเคราะห์แบบนี้ครับตอนนี้เนี่ยกรีนวูดแล้วก็หลุยเอลิเก้เนี่ยกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะนองได้ถึงในถิ่นนะครับ2-1 เกมรุกเฉียบคมเอาตรงๆทีมเยือนโอแซก็ผลงานไม่ได้ขี้เหร่ครับแต่ว่าสถิติการเจอกับมาร์เซยเนี่ย2นัดล่าสุดที่สนามแห่งนี้แพ้มาร์เซยไปทั้ง2นัดเลยครับและเป็นสกอร์ที่ขาดด้วยกับฟอร์มของมาร์เซยในตอนนี้เนี่ยผมว่าเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นมาร์เซยดีกว่าครับวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านด้วยก็ยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่ฝันธงครับมาร์เซยเจ้าชนะโอแซไปได้2-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่ 5 ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคู่ระหว่างวัตฟอร์ดจะเปิดบ้านพบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3:00 ตรงวัตฟอร์ดเจ้าถิ่นตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 6 ครับแข่งมา 14 นัดชนะ 7 เสมอ 1 และแพ้ไป 6 ส่วนทีมเยือนออกฟอร์ดปัจจุบันตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 16 แข่งมา 14 นัดเท่ากันครับชนะ 4 เสมอ 5 และแพ้ไป 5 ผลงาน 5 นัดล่าสุดของวัตฟอร์ดชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดของวัตฟอร์ดเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับวัตฟอร์ดเนี่ยออกไปเยือนสวอนซีและไปแพ้สวอนซีครับ1-0 ส่วน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนออกฟอร์ดยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัดล่าสุดของออกฟอร์ดก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันออกฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดบ้านครับและเอาชนะต่อฮัลซิตี้ไปได้1-0 สถิติ Head to Head การเจอกันของทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับต้องย้อนไปถึงปี 2020 เป็นศึกฟุตบอลถ้วยลีกครับวันนั้นวัตฟอร์ดออกไปเยือนออกฟอร์ดยูไนเต็ดและทั้งคู่ก็จบด้วยผลเสมอกันไปครับ1-1 ความพร้อมของเจ้าถิ่นวัตฟอร์ดในวันนี้ครับจะไม่สามารถใช้งานมูซาซิโซโกได้ครับกองกลางวัย 35 ปีครับเนื่องจากติดโทษแบนจากทาง FA คาดว่าวันนี้วัตฟอร์ดเนี่ยจะมาสู้ด้วยระบบ 4-1-4-1 โดยจะมีวากูลบาโยครับยืนเป็นตัวจบสกอร์ในแดนหน้าและจะใช้ปีแอร์ดิโวมอร์เนี่ยเป็น playmaker ในแดนกลางส่วนด้านทีมเยือนออกฟอร์ดผู้เล่นที่บาดเจ็บเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับแต่ก็เป็นผู้เล่นที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้วไม่น่าจะมีผลอะไรกับทีมก็คาดว่าวันนี้ทีมเยือนออกฟอร์ดเนี่ยจะมาสู้ด้วยระบบ 4-2-3-1 โดยจะใช้เดนสกาเลตที่ฤดูกาลนี้เนี่ยลงมาแล้ว 10 นัดทำไป 3 ประตูออกสตาร์ทยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าครับและจะใช้ไอดริสเอลมิซูนีคอยทำเกมช่วยอยู่ในแดนกลางเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นวัตฟอร์ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5 วัตฟอร์ดครับมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่ดุดันมากๆเกมในบ้าน6เกมล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึง5ครั้งแบบไม่แพ้ใครเลยครับเสมอไป1แนวรุกก็ทำไปถึง11ประตูส่วนออกฟอร์ดทีมเยือนครับเกมที่ออกไปเล่นเป็นเกมเยือน6นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปถึง4และเสมอไป2ไม่มีเกมชนะเลยคู่นี้เลยมองว่าใสๆเลยครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นวัตฟอร์ดได้เลยฟันธงครับวัตฟอร์ดจะเอาชนะออกฟอร์ดไปได้2-1และสกอร์สูงคู่ที่6ครับเป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา2เยอรมันในคู่ระหว่างไอทรัคบาวชวายจะเปิดบ้านพบกับฮัมบูร์กคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของในค่ำคืนนี้ครับเจ้าถิ่นไอทรัคบาวชวายตอนนี้อันดับในตารางอยู่อันดับที่17ครับแข่งมา11นัดชนะ2เสมอ3และแพ้ไป6ส่วนฮัมบูร์กทีมเยือนเนี่ยอยู่ในอันดับที่4ครับแข่งมา11นัดเท่ากันชนะ5เสมอ4และแพ้ไป2ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นไอทรัคบาวชวายไม่ดีเลยครับมีเกมชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ไป2และเสมอ2นัดล่าสุดของบราวชวายเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบราวชวายออกไปเยือนพาเดอร์บอร์นครับแล้วทั้งคู่เสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์ครับ0-0ส่วน5นัดล่าสุดของฮัมบูร์กก็พอกันครับมีเกมชนะไปแค่เกมเดียวเหมือนกันเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2นัดล่าสุดของฮัมบูร์กก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับฮัมบูร์กเปิดบ้านและเสมอกับเนิร์นแบกไปครับ1-1สถิติ head to head การเจอกันใน5ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยเป็นฝ่ายของทีมเยือนฮัมบูร์กครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยเจอกัน5ครั้งล่าสุดเนี่ยฮัมบูร์กเอาชนะเจ้าถิ่นบาวชวายได้ถึง4ครั้งแล้วก็บาวชวายเอาชนะฮัมบูร์กได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับบาวชวายเปิดบ้านแล้วแพ้ต่อฮัมบูร์กคาบ้านไปถึง4-0เลยครับความพร้อมของเจ้าถิ่นไอทรัคบาวชวายในวันนี้เนี่ยก็จะใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันในนัดล่าสุดครับที่เสมอกับพาโดบอลมา0-0หน้าเป้าของบาวชวายในวันนี้ก็ยังคงจะเป็นรายองฟิลิปเป้ที่ลงมาแล้ว11นัดทำไป5ประตูส่วนทีมเยือนฮัมบูร์กครับวันนี้ก็จะต้องเสียลูโดวิดไลท์กองกลางคนสำคัญไปครับที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาส่วนนักเตะตัวหลักคนอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งหมดครับหน้าเป้าของฮัมบูร์กวันนี้ก็จะเป็นดาวีเชลเก้ที่ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วถึง6ประตูครับแล้วเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนฮัมบูร์กเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 วิเคราะห์แบบนี้ครับเจ้าถิ่นบาวชวายเนี่ยมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่ดีก็จริงครับ3นัดล่าสุดเนี่ยไม่แพ้เลยก็คือชนะ2แล้วก็เสมอไป1ส่วนทีมเยือนฮัมบูร์กครับพักหลังเนี่ยฟอร์มอาจจะ drop ไปบ้างแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับเบลชวายที่สนามแห่งนี้ฮัมบูร์กเอาชนะเบลชวายได้ถึง4-0วันนี้ตัวผู้เล่นก็ดูจะได้เปรียบกว่านิดๆครับยังเชื่อว่าฮัมบูร์กไม่น่าแพ้ครับวันนี้เผลอๆเนี่ยจะมาเก็บ3คะแนนได้เลยด้วยซ้ำไปเชียร์ไปที่ทีมเยือนฮัมบูร์กครับฟันธงฮัมบูร์กจะบุกมาเอาชนะบาวชวายได้3-2และสกอร์สูงคู่ที่7ครับยังเป็นบุนเดสลีกาทูเยอรมันในคู่ระหว่างเนิร์นแบกจะเปิดบ้านพบกับไกเซอร์สลาวเทิร์นคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเช่นเดียวกันครับเจ้าถิ่นเนิร์นแบกตอนนี้อยู่ในอันดับที่6ของตารางครับแข่งมา11นัดชนะ5เสมอ2และแพ้ไป4ส่วนทีมเยือนไกเซอร์สลาเทิร์นเนี่ยอยู่ในอันดับที่10แข่งมา11นัดเท่ากันชนะ4เสมอ4และแพ้ไป3ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเนิร์นแบกชนะ3 เสมอ 1 และแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดของเนิร์นแบกเนี่ยก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนิร์นแบกออกไปเยือนฮัมบูร์กครับและเสมอกันไป1-1 ส่วน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนไกเซอร์สลาเทิร์นชนะ 2 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดของไกเซอร์เป็นเกมฟุตบอลลีกเช่นเดียวกันครับไกเซอร์สลาเทิร์นเปิดบ้านและเสมอกับมัตเตเบิร์กไปครับ2-2 สถิติ Head to Head การเจอกันของทั้งคู่ใน 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยทีมเยือนไกเซอร์สลาเทิร์นดูจะคมกว่าเนิร์นแบกอยู่เล็กน้อยครับเพราะว่า 5 ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเนิร์นแบกเอาชนะไกเซอร์สลาเทิร์นไม่ได้เลยสักครั้งครับแต่จะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่เสมอกันไปถึง 3 ครั้งครับแล้วก็แพ้ไกเซอร์ไป 2 ครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนิร์นแบกครับเปิดบ้านและเสมอกับไกเซอร์สลาเทิร์นไป1-1 ความพร้อมของเจ้าถิ่นเนิร์นแบกวันนี้ครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่ 3 รายด้วยกันเนี่ยแต่ก็ว่าเป็นผู้เล่นที่บาดเจ็บเดิมอยู่มานานแล้วไม่น่าจะมีผลอะไรกับทีมครับหน้าเป้าตัวจบสกอร์ของเนิร์นแบกในวันนี้ก็จะเป็นมาฮีเอมเรรี่ส่วน playmaker ในแดนกลางก็จะเป็นสเตฟานอสซีมาส playmaker ดาวรุ่งครับอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นที่จะยืนคอยทำเกมช่วยอยู่ในแดนกลางส่วนทั้งฝั่งทีมเยือนไกเซอร์สลาเทิร์นครับผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ก็เหมือนกันครับก็คือเป็นผู้เล่นที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้วไม่น่าจะมีผลเช่นเดียวกันคู่หัวหอกของไกเซอร์สลาเทิร์นวันนี้ก็จะเป็นรักนาอาเช่ยืนคู่กับดานิเอลฮันลิกเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเนิร์นแบกเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 เกมในบ้านของเนิร์นแบกไว้ใจได้ครับเพราะว่าใน 2 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะมา 2 นัดซ้อนเลยส่วนไกเซอร์จุดอ่อนของพวกเขาคือการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับนอกบ้าน 4 เกมล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นคู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นเนิร์นแบกมีลุ้นกว่าครับฟันธงครับเนิร์นแบกจะเอาชนะไกเซอร์ไปได้2-1 และสกอร์สูงจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ 7 คู่ที่คิงคานคัดเอามาฝากให้กับแฟนๆของช่องโดยเฉพาะครับอย่าลืมครับต้องการคู่ทีเด็ดเพิ่มเติมที่วิเคราะห์มาจากทีมงานโดยหลักสถิติและข้อมูลอัปเดตของนักเตะจนได้คู่ที่ดีที่สุดครับเอามาฝากให้กับสมาชิกในกลุ่มมีทั้งตัวเน้นและชุดโครงการไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสนใจก็แอดมาได้เลยครับที่ LINE @kk868 ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราจะปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับสะดวกไปอีกทางเอาละครับมาสรุปกันอีกรอบว่าวันนี้ทีเด็ดคิงส์คานแนะนำให้ไปเชียร์ที่ตัวไหนกันบ้างคู่ที่ 1 ครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันในคู่ของยูเนียนเบอร์ลินพบกับไฟบวกเงื่อนไขเนี่ยให้เจ้าถิ่นยูเนียนเบอร์ลินเป็นฝ่ายต่อที่ 0-0.5 เชียร์ไปที่ทีมเยือนไฟบวกครับทั้งคู่จะจบด้วยการเสมอกันไป2-2 และสกอร์สูงคู่ที่ 2 ครับกันโชสลาอิตาลีเลเช่พบกับเอมโปลีเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเลเช่เป็นฝ่ายต่อที่ 0-0.5 เชียร์ทีมเยือนเอมโปลีครับฟันธงทั้งคู่จะเสมอกันไป1-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่ 3 ครับลาลิกาสเปนลาโยบาเยกาโนพบกับลาสพามาสเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นลาโยเป็นฝ่ายต่อที่ 0.5-1 เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นลาโยบาเยกาโนครับฟันธงครับราโยจะชนะลาสพามาสไปได้2-0 และสกอร์ต่ำคู่ที่ 4 ครับลิกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกมาร์เซยพบกับโอแซ เงื่อนไขให้เจ้าถิ่นหมักเซยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 1-1.5 เชียร์ไปที่หมักเซยครับฟันธงหมักเซยจะชนะโอแซ2-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่ 5 ครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวัตฟอร์ดพบกับออกฟอร์ดเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นวัตฟอร์ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5 เชียร์ที่เจ้าถิ่นวัตฟอร์ดครับวันนี้วัตฟอร์ดเอาชนะออกฟอร์ดได้แน่ครับ2-1 และสกอร์สูงคู่ที่ 5 และคู่ที่ 6 บุนเดสลีกา2เยอรมันบาวชวายพบกับฮัมบูร์กเงื่อนไขให้ทีมเยือนฮัมบูร์กเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 เชียร์ไปที่ฮัมบูร์กครับฮัมบูร์กจะบุกเอาชนะบาวชวายได้3-2 และสกอร์สูงคู่ที่ 7 ครับเนิร์นแบกพบกับสกายเซอร์สลาเทิร์นเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเนิร์นแบกเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 เชียร์ที่เจ้าถิ่นเนิร์นแบกครับเพราะไกเซอร์เนี่ยออกไปเล่นเป็นเกมเยือนแล้วไม่ดีเลยครับฟันธงครับเนิร์นแบกจะเอาชนะไกเซอร์สลาเทิร์นไปได้2-1 และสกอร์สูงร่ำรวยกันทุกๆท่านครับสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ